เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับซีรีส์คนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
เบน กระเดอร์
นะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรครับผม
ดราก้อนบอลแซดบูโดไกเทนไคชิสามนั่นเอง
บูดไค นะฮะโอ้โหวันนี้ก็มาอยู่กันกับเอ่อ
จิ้มจุ่มสุ่มตัวละคร
ใช่ครับกับคอนเซปต์นี้คอนเซปต์เดียวเลยฮะที่เล่นอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วโอเคมาเลยนะฮะ
มันเอาตัวอะไรเดียว
พี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าขอให้เป็นคนดีก็พอนะครับ
มาให้ดีเดี๋ยวกลายเป็นโงเทนคุซุปเปอร์ไซย่ากันหกเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ไซเบอร์แมนไม่รู้ว่าไซเบอร์แมนนี่มัน
ไม่เป็นเรียกตัวนี้อีกดิ
ไม่เอาไม่เลือกเว้ยออกไปไกลๆเลย
<laughs> ตัวนี้ตัวอะไรวะ เองนะนี่ตัวนี้ตัวอะไรวะ
ทำไมในในในของจริงหรือว่าไง
ไม่
ในนี้ในในจิ้มจุ่มอ่ะนะไม่รู้เหมือนกัน
เออในเนี้ย
พี่จำไม่ได้
ไม่กล้าเล่น
เออนี่พี่ก็จิ้มจุ่มมั่วหมดเลยเนี่ยเอาทรังมาก่อนตอนแรก
<laughs> น่ารักไป
น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะตัวเอง
มาเจอวิดีโอเว้น
มาเลย ด่านอะไรดีฮะ
ด่าอะไรก็ได้ที่มันสดสดงดงาม
เอออาราเล่ซีแบบนี้
เสียไอ้ไกส์กะ
ซีไอไคซะ
ถุย ฮึจม
อึดยะ
จม
ฮึดยะ เป็นด่านที่แบบว่าสวยงามนะฮะตามท้องเรื่องนี้
นี่
อุ้ยยังรออ่ะ
เฮ้ยวันดี
โอ้โหหน้าตาเหมือนเดิมกันหมดเลยฮะบอกเลย เยอะ ช้าจังเลยนะแกโงกุน คุณเทไหม ไปเลย Burning Attack
เอาไม่บอก
เอาเฮ้ยไม่บอก
ไม่ไปอะไรเนี่ยไม่ครับ
ไม่ครับมากเลยเมื่อกี้ ไอ้บ้าเฮ้ยใครจะไปรู้ว่าว่าโอ้โหโดนเข้าไป
หนึ่งลืมปุ่มว่าหนึ่งกันยังไงแล้ว
ขนาดนี้ เออกดโอไหมบางที
ชินซาก้า ชินซาก้านักแรง
นักแรงเหรอแก อ้า เฮ้ย เอาเลยเอาเลยครับคุณโงคูมาสู้กับผมซะ
ไป ยา
คุณโกคูครับแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้เนี่ย
ยาไม่จบลงแล้วทั้งคง
คุณโกคูครับ
ถ้าจะฉันจะเล่นกับนายในซุปเปอร์ไซย่าดี อ่ะผิดผิดผิดล่างผิดล่าง
คุณโกคูครับ ให้ผมแปลงร่างมาเถอะครับ
ยา ฉันจะเล่นกับนายอีกล่างนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ระยะบลูกันนะครับไม่เป็นไรผมจะจัดการเอง
ยา
ไม่จริงนะซุปเปอร์ไซย่าบลูทรี ไม่จริงนะ
และนี่ก็คือร่างที่เหนือกว่า
ก็คือไซย่าโฟ ไอ้เวยได้
เฟสล่าเฟสล่าย่าย่า
อ้า อ้า เอื้อ
ย่าเดอาจ
คุณโกคูครับ
ู อาจู
เฮ้ย เยอะ ดูนี่สิครับผมไซย่าทรีได้อ้าว
ไปละ เจ๊เอ๋โกหังนี่โกหังเหรอ
ไอ้บ้าไอ้โกหังร่างเด็กเหรอเนี่ย
โกหังร่างเด็ก ค่ะคือปีศาจแอะแอะ
ย่า
ทำไมเมื่อกี้มันเปลี่ยนทำไมมันมันไม่ลดวะ
โกหังร่างเด็กทำไมโหดร้ายอย่างเงี้ย
ต้องลงนะอ้าวมาหนึ่งมาหนึ่งมันเจ็บพี่
ไม่มีทางหรอกนะ อ้าวเฮ้ย ย่าเฮ้ยอยู่ไหนอะ
ทางนี้เว้ยเออ
เฮ้ยเวรแล้ว
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
เจอกับชาวสยามจอมมันเนี่ยอ่ะย่าเท่ไหม ไปแล้วบ๊าย
อ้าวอยู่ๆก็ไปอีกแล้ว
วันนี้เบจิต้าสุดหล่อมาแวว
เฮ้ย อ้าผมแปลงร่างไม่ได้อ่ะ คุณพ่อ คุณพ่อได้ร่างนี้ได้ได้ยังไง
ลูกน่ะแกน่ะพัง
เอื้อ
ไม่ซ้ำเอากดผิด
บ้าเอ้ยแปลงร่างไม่ได้ว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย เยี่ย
ไงวะ
ไหนบอกแปลงร่างไม่ได้ไง
มันจะกลับร่าง
นี่ไงร่างที่คุณพ่อ ทำเมื่อกี้ยังไงล่ะ
เย้
อะไรเนี่ย มันมันเบี่ยงแปลงร่าง action เยอะจัง ไป เยอะ
ทำไมท้องแกไม่แต่งงานกับไม่ล่ะ
ไมล่าคือใครฟะ
ไม่งั้นไม่งั้น แฟนทั้งนั้นนะคนมันชอบ
อ๋อไม่ไอ
ที่เป็นลูกน้องบีลามัน
เออดูน้องบิลาฟที่อันกากๆใช่ไหม
อืม
อะไรไอ้ซังมันชอบ
แล้วทำไมตอนหลังมันเป็นคนดีวะ
นั่นน่ะสิแปลกใจเหมือนกัน
กลับร่างไงที่ผมบอก
ไม่รู้สิ แต่ฉันคุณพ่อ นี่ยะ
อ้ออ้อ
ยะ ไปเลย
ไม่แกมันชั่วขนาดนี้
ยะ
แอะ
มีอะไรที่ข้อมือด้วยเนี่ย แปลงร่างไม่ได้แล้วสินะนี่คือร่างสุดยอดของฉันแล้ว อะไรของแกเนี่ยฮะจะไปไหน
โกเทนคูสมาแล้วอาจารย์
โอ้เป็นคูดอย่างนั้นนะ
ทางนี้ไฟดู
ทางนี้เฟ้ยยึบอีกทีหนึ่งไอ้ยา ต่อยไม่โดนสักคนเลย
ไอ้เจ็บนะ
ไป
ฉันโกเทนคูสคนนี้จะกำจัดแก อาจารย์
อาจ้า
ไปกินอาจ
เว้ยเนย อ๋อเต็มหน้าเลย
ู เอาไปกินซะ
ไอ้ย่าอันนี้มันซุปเปอร์โคเทนคุด
ไปกินผีมาแล้วแอะอันนึงอันนึง
ย่า
แกคิดกล้าสู้กับโงเทนคุสุดหล่อคนนี้มากใช่ไหม
แกนี่ตุ๊ดจริงๆเลยนะเพราะว่าโคเทนคุดสุดหล่อ
นี่นะสักทีไหม
ย่าไม่นะ
ต่อด้วยท่านี้ไป
อ้า
เหลืออีกเหรอ ไปลงนรกซะ
เฮ้ยเวละ เฮ้ยไม่มีทาง
แล้วจะกลับร่างทำไมวะ
ความสุขเฟ้ยอุบุ
เฮ้ยอุบุ ทางนี้
ไอ้เฟสอุบุไม่
ปั๊บ แฟนล่ะ
ยา
ทำไมเราแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ยเจ็บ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 
ขอหน่อยเถอะ ย่าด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 า
อ้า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 
ไอ้ไอ้เยอะ ไป อยู่นี่ไป
ย่า
มาแล้วสินะเบบี้ one more time
ไปกิ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
น ย่า
โอ้โหสยากอตก็มา
นี่ หลังนี้แหละร่างสุดยอดของกระผมนะครับ
ไม่สนใจเฟ้ย สยาบูอย่างนั้นน่ะ
ไม่สนใจ จงลงนรกไป
โอ้
ไม่อีกร่างนี้ต่างหากร่างสุดยอดของข้าน่ะ
ว่าเอ้ยบูแปลงร่างไม่ได้ทำไงดีอะ
ก็แล้วใครบอกว่าแปลงร่างได้กัน แน่ เสร็จละ
เว้ยเฮ้ย โอ้โหแข็งแกร่งเกินไปละ เฮ้
ไอ้บอกนะแก
ย ต้องโดนซะ อย่า
อ่าอ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
ฮึด
ใต้แน่ใต้แน่ใต้แน่
อย่าไอ อะไรตัวกากๆมาพี่ไม่เป็นไรหรอก
ไปกินบิ๊กบัง
เต็มหน้าเลย
บ๊ายบายจ้า
เต็มหน้าเลย
ฮู้ฮู้
อะไรเนี่ย ฉัน
เสร็จแล้วนะจ๊ะอา
เกลียดแกจริงๆเลย
ทักนี
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
่
นี่
นี่ทางนี้โถ่ย อะดู
นี่น่ารำคาญซะจริง
สู้กับเด็กได้เหรอแกน่ะ
แน่นอน เอาอะไรวะ
อะไรของแกน่ะมั่วตัวหรือเปล่าฮู้ฮู้
อ่าไม่เดี๋ยวในท่านี้มาได้ยังไง
เป็นไงนี่หน้าหน้าตาหล่อใช่ไหม
ดูหน้าตาโคตร
เฮ้ยตายซะ
โอ้โหโคตรรุนแรง
ต่อด้วยซ้ำท่านี้รู้สึกว่าแกจะนอนอยู่ไหม
โอ้โหตายเลยอ่ะโคตรโหดเอานี่ ดับเบิลยู มาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ดูน่ารักจัง สักละตีนะตีนะ
โอ้โหโคตรแข็งแกร่ง เฮ้อ
ที่ทำไมรักไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
แกนี่มัน
ไป
เอื้อเหลือขอจริงๆ
จี้ โอกาสที่แกลุกขึ้นมาถึงแล้ว ฟุบทางนี
โอ้โหเทพทลายล้างก็ทำอะไรไม่ได้เลย
้ โถ่ยเรียกตัวไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทางนี้
โอ้โห เวละ
วิชาหลอกหลอนไฟ นี่
ตายละ ของแท้เลยเฮ้ย
บายบาย
อ้า
ชนะได้ทำไมล้างทำไมเราเก่งขนาดนี้เนี่ย
เก่งอะไรเราพี่ยอมทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่คืออะไร
มาเลยโอหัง
โกฮัน
ไป ไปแต่ฉันแน่เอานี่ละอี
อะไรกัน
ยะ
ยอดขนาดนี้
ความเร็วมันต่างกันอี ยะ แต่ว่าคราวนี้ต้องแพ้เบนก่อน ผมไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆยะ
อ้าทำไมเราถึงซิมิงเทงถึง พลังคลื่นเตาบิ๊กบัง
เว้ยเนย เฮ้ย ท่าที่โหดร้ายจริงๆเลยเนี่ย
พลังคลื่นเตาบิ๊กบัง
เฮ้ยบ้าจริง
ยา
เออไม่
เหมือนกันแล้วสินะลูกจัง ทางนี้
โหท่าเดียวกันเลย เออ
โอ้ยทำไมไม่ลุกขึ้นมาก่อนฟ้า
เออนอนก่อน
ทางนี้โถ่ยจะนอนไปถึงไหน
เฮ้ยบ้าเฮ้ยหันหลังอยู่ เฮ้ยไม่อ้าว
โถ่ย ไม่ถึงสักทีเหรอไม่ถึงหรอก
โอ้โหโดนเลยเอื้อ
เฮ้เฮ้
ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยฟะ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
ใครเหรอ ไม่จบหรอกหน้า ไม่จบหรอกหน้าชิ ให้เทียบขั้นนี้ก็ได้
โอ้โห
ไม่แคร์กับแกหรอกนะ
เฮ้ยบ้าจริง
เอาอีกไหม
มันโหดร้ายเกินไปแล้วอ่ะ
เอาอีกไหม มีอีกเหรอ
เอาอีกไหม เฮ้ย
เอาอีกไหม
ผัดกันแปลงร่างหรือยังไงฟะ
ไป
เตรียมตัวตาย
แกต่างหาก
แกตั้งหากแล้ว
นี่ฆ่าพ่อแกเลยนะเว้ย
ยะ ยะ อี
ไอ้นี่ลูกฆ่าพ่อทำไมเหรอลูก
อี อี
ทำไมโหดกับพ่ออย่างเงี้ยบ๊ายบาย
เอ้าไปไหน
แกฆ่าไงดี
เฮ้ย
นี่เสร็จละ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 
ไอ้บ้าเอ้ยโหดเกินละ
เสร็จละ ฮู้ฮู้
ยี่
ยิ
อ่ะ
อีกไหม โถ่ยลืมตัวว่ามันนอนอยู่ ไม่ฆ่าแบงค์ล่างไม่ได้วะ
อุ้ย
อะไรกัน
คนอย่างแกนี่มันกระจอกงอกง่อยเกินไปละ
ตายเลยเหรอ
อืมทำไมอะ
ไม่วะน่ากลัว
กระจอกงอกง่อยเกิน
โบลี่ ตาย
เว้ยเฮ้ย เอ้ย หันหลังให้ศัตรูอะ
หันหลังที่ไหนหันหน้าอยู่เมื่อกี้
เว้ยเนย
ทดทีอ้าว
อ้าว เฮ้ย
ยู
จะแปลงร่างอีกกี่ทีมก็ไม่สนใจหรอกไป
ข้าไม่จบง่ายๆหรอก
คนอย่างแกไม่จบแต่ฉันน่ะจบแล้วไป
ตายเลยอ่ะ มีตัวไหนมั้งวะที่จะเหลือรอดได้
เหลือรอดเหลือรอดจากไหน อ้าว
ยะอ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้เวยเนยนิดเดียวเอง
เจ้าสือเลยลูก
ตัวกากมาด้วยนะมันจบแล้วเบน
แกต่างหากที่จบนะ
เออจบแล้ว
อืมหล่อไหม
โคตร ทุเรศ ต้องหาย
สักสองตัวมา
จัดไปครับ
เรื่องโงคูล่างนี้ดีกว่า
ทางไหนฮะ ฉันไป
ให้เอาโกจิต้ามาเหรอ
เฮ้ยแล้วเอาตามทำไมปะ
ไม่ดีกว่าไม่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า
โกจิต้าร่างนี้เหรอมา กดผิด
ไม่ไปเอากี่ตัว
เอาสองตัว
ก็สอง
ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า เมื่อกี้แพ้เบนซ์ไปเลยอ่ะเซ็งจัง มา
นี่มันภาค เอ เอฟ เหรอ
จริงนะ
เนี่ยของภาค เอ เอฟ
ชุดนี้แฟนตาซีมาก
แฟนตาซี มันมันมืดจังฟะ
นั่นน่ะสิพี่เลือกด่านนู้นนะพี่จำไม่ผิด ทำไมมันกลายเป็นด่านนี้ฟะ เฮ้ยจ้า อ้าว
ยา
เฮ้ย แก ย่าไป
ไป
โอ้โหเต็มหน้าเลย ไป ยี่ ย่า ย่า มีหางด้วยเป็นไงล่ะเห็นหางไหม
ไม่อยากรู้ไฟ
ย่า ยีตี ย่า ทางนี้ไฟตีตีติ้งติ้ง ย่า
ย่า
ก็ไม่ระคายเคืองผิวสักเท่าไรหรอกนะ ย่า ไป
ไป
หลังคืนต่อของฉัน
ตับของแกต้องการทำไมฟ้า
ย่า เชือกขาดสินะ
ไป
เออ
ย่า
ไอ้ย่าโฟงั้นเหรอ ก็เห็นเห็นจะเท่าไร
ย่า
ก็ไม่ต้องมาแย่งแปลงร่างด้วย
กูไม่สักเท่าไรเลย
ย่า โอ้โห
อะไรของแกฮะ
เฮ้ยดูนี่ ทุเรศไหม เว้ยเนย
ไปตีแน่บิชิมคีแอนจุ่มนมไปจู
โอ้โหเร็วมาก เอื้อ
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
เอื้อ เอื้อ
ตีนะเป็นไง
ทำไมชุดเดียวกันอ่ะ
ไม่รู้ว่า
เว้ยเนย ยะ อี
ยเอาแปลงร่างไม่ได้แล้วหมดสิแล้วสินะแกน่ะ
ยะ แกด้วยสินะ อือ ยะ
ไปกิน
ย่า
นี่แหละ
ล้างโลกสินะ เว้ยเฮ้ยโดนแล้วเต็มหลังเลย
ทำนี่ลุกขึ้นมาทำไมฮะน่ารักไป มัดมังกรอ่ะไม่ใช่เหรอ
อือ ใช่
ไป
อ้าวไม่ใช่นี่หว่าท่าของตอนเด็ก
ย่า ลงนรกไปซะ
ฝั่งนรกอย่างนั้นน่ะ ดูถูกกันไปแล้ว
แกต่างหากที่คอยลงนรก
ย่า
อะไรกันวะ
เดี๋ยวทางนี้ไฟตี มัดกิ้งกือ ดูสิว่าจะเป็นยังไงไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมมันสู้ไม่ได้เลยวะ
โอ้โหเต็มหน้าเลย อื้อมัดกิ้งกือ
ตายเลย
ตายอะไรยังไม่ตายเลยเนี่ย ดูซะ นี่
อ้อ
ยะ
ดูซะ
คนอย่างแกเนี่ยมันจะโดนของใครก่อนกัน
ตีน่ะอ้าว
ตี ยะ มัด ต่อยท้องนี่แหละ ยา
ไม่สุดยอดจังวะมันตายเลยไหมเนี่ยโอ้โห
ดับไปซะ ตี
อืมตีลังกาเลย โอ้ยโกจิต้าไอ้เป็นตัวอะไรวะ
คุณจะได้เฉยๆนี่แหละแต่แปลงร่างได้มั้งน่าจะไม่ผิด ระยะสามสินะ
อยากสู้โกจิต้าร่างนี้
มันก็จัดมา สู้กับโกจิต้าร่างนี้พลังมันต่างกันมากเลยนะเว้ย เว้ยเฮ้ยเต็มหน้าเลยเอื้อ
ไปกิน ยา
โกจิต้าทรีเหรอเนี่ย
หมดแล้วเอ้ย
ยะ ยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าของบังไคหรือเปล่าเนี่ยยะ ตี
ทำไมเก่งจริงวะ
ยะ ดูนี่ซะ
เก่งมากเลยโกจิต้าร่าง ร่างจีที
ที่เก่งจริงนั่นแหละ โอ้ยมองไม่เห็นทุกทีเลย ปั๊บเข้าไปหนึ่งที
ไป
อีบ้าเอ้ย
เอ้ย
ย่า เฮ้ยไม่นะลูกอมอะไรเนี่ย
ไป โถ่ทำไมไม่โดนป้า
เฮ้ยชาร์จไม่ได้เหรอ เวรละชาร์จไม่ได้ ตอนนี้ชาร์จได้ละ
ตีทำไมวะ
อีแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ ไปซะ ไป เสร็จฉัน คนนี้ บึ้มบึ้มบึ้ม
โอ้โหชั่วมาก
ตัวแค่ไหนครับเดี๋ยวเธอดู
โอ้โหสู้ไม่สู้ไม่ได้เลยวะกดติดตามรังนี้ เฮ้ย
เอ้าแปลงร่างเป็นโกจิต้ากันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
เฮ้ ใครวะ
เฮ้
แกยังแปลงร่างอยู่อีกกันเนี่ย อี
เทพ
จะ
จบเลย
<laughs> โอเคฮะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ไม่น่าแปลงร่างเลย
ไม่น่าแปลงร่างเลยใช่ไหมแล้วก็โดนเลยโอเคฮะบ๊ายบายนะครับ
ใช่ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe อ่ะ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 
ตึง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 
อ่ะ